วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับพาพี่น้องมาดูพันธุ์ข้าวนะครับผมหลากหลายสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ที่ท่านพี่น้องรับชมอยู่นี้นะครับผม เป็นไงครับเป็นตะฮักไหมครับเป็นตะฮักเป็นตะฮัก ดึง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 นะครับผม เห็นชัดเจนนะครับผมเห็นชัดเจนนะ ข้าวสายพันธุ์นี้ เก็บเกี่ยวหลังวันที่ 20 เป็นต้นไปนะครับผม เดี๋ยวแนะนำก่อนนะครับผมข้าวสายพันธุ์นี้มีชื่อว่าข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับผม ปลายรวงแก่เริ่มแห้งแล้วนะครับผม กลางรวงก็ยังมีสีเขียวอยู่ยังไม่พร้อมนะครับผม ประมาณวันที่ 25 เป็นต้นไปวรินทร์ฟาร์มก็จะ นำมันนะครับผม ก็จะลุยเก็บเกี่ยวข้าว สายพันธุ์นี้นะครับผมข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับผมเป็นข้าว พื้นถิ่นทาง ภาคเหนือนะครับผมทางจังหวัดเชียงรายนะครับผมเราพื้นที่ติดกับภาคเหนือติดกับเชียงรายแล้วก็เอามาปลูกนะครับผม เป็นข้าวพื้นถิ่นข้าวพื้นบ้านนะครับซึ่งมีความหอมนุ่มอร่อย นะครับผมหลายๆคนได้ชิมแล้วก็จะติดใจข้าวสายพันธุ์นี้ นะครับผม ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับเรามาชมเมล็ดใกล้ๆนะครับผม เดี๋ยวผม วิดีโอรอบนี้จะเก็บ รายละเอียดของพันธุ์ข้าวเหนียวเขี้ยวงู แล้ว ทีเดียวนะครับเราจะไม่มาเก็บอีกรอบนึงเพราะว่าจะลงมือเกี่ยวข้าวนะครับผม เดี๋ยวคนเกี่ยวข้าวเขาจะว่าเอาได้ว่า เจ้าของนาไปอัดวิดีโอส่วนจะจ้างคนมาเกี่ยวข้าวนะครับผม ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับผมเดี๋ยวจะดู ลำต้นไปเลยนะครับผมรวงนี่เป็นอย่างนี้ครับพี่น้องรวงนะเนี่ย เอาสักหนึ่งรวง หนึ่งรวงอันนี้รวงนี้ก็ได้อะ จับรวง เยอะนะครับนี่เยอะ จับรวงดีนะครับผมจับรวงดีปานกลางถึงดีนะครับผมความยาวของรวง24 ถึง 25 เซนรวงยาวนะครับผมรวงยาวเมล็ดเรียว นะครับ ไม่ได้เรียวตรงนะครับมีโค้งๆงอๆนะนี่มีโค้งๆงอๆเหมือนเขี้ยวงูท่านคิดท่านลองดูเขี้ยวงูมันจะไม่ตรงนะมันจะงอๆนิดนึง นะครับลักษณะของเขี้ยวงู นะครับของข้าวเหนียวเขี้ยวงูความสูง โอ้พี่น้อง ดึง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 ถึงพื้นดินยังถึงพื้นดินยังปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันโน้ม140 150 เซนครับถึงคอรวงครับผม ภาพรวมนะครับ150 เซน150 เซนไป ความยาวของใบ นะครับ ยาว60 เซนไง ยาวของใบ60 เซนครับผม ความกว้างของแผ่นใบน้อยครับผมแผ่นใบ 0.5 เซนครับข้าวเหนียวเขี้ยวงู ข้าวเหนียวเขี้ยวงูขอบใบเนี่ยจะเล็กนะครับผมแผ่นใบจะน้อย แผ่นใบจะบาง 0.5 เซนใบธงนะครับใบธง หักลงนะใบธงหักลงไม่ได้ เนี่ย นะครับใบธง ครับข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับผม นี่แหละมาดูใกล้ๆกันนะครับผม ตอนนี้เขี้ยวงูปลอมระบาดนะครับผมระบาดเพราะความไม่รู้ของ พี่น้องชาวนานะครับข้อมูลของเราอ้างอิงจากข้อมูลของกรมการข้าวนะครับผม ไม่ได้ว่า พูดลอยๆนะครับผม ไม่ได้ว่าเล่าต่อกันมานะครับผม นี่ ลักษณะ ของเมล็ด นะครับพี่น้องที่ซื้อพันธุ์ข้าวของจากวรินทร์ฟาร์มไปนะครับผมข้าวเหนียวเขี้ยวงูจะมีจุดนะครับเมล็ดจุดปลายเมล็ดนะครับสีดำๆนะครับผมเมล็ดก็ไม่ได้ตรงนะครับผม เมล็ดของข้าวเหนียวเขี้ยวงูจะมีโค้งๆอย่างนี้นะครับ นี่ ซูมครับจะมีโค้งๆอย่างนี้แล้วก็มีจุดสีดำนะครับคือข้าวเหนียวเขี้ยวงู นะครับพี่น้องถ้าเป็นเม็ดอ้วนเม็ด เล็ก แต่ไม่โค้งอย่างนี้ ไม่ใช่ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับผมท่านถูกหลอกนะครับผม เรามีความจริงมาบอกพี่น้องแต่พี่น้องก็ สังเกตดูนะครับผมแต่ว่าถามว่าล้มไหมนะครับผม เมื่อกี้เจอฝนเจอลมครับผมโอ้ ก็ล้มนิดหน่อยนะครับผม จิบจิบ <laughs> จิบจิบสำหรับเจ้าของนานะครับ ปวดเอวนะครับผม นี่ จิบจิบนะครับผม น้ำปล่อยให้แห้งแล้วนะครับตอนนี้ปล่อยให้แห้งแล้วก็วันที่25เราจะ เป็นต้นไปเราจะเก็บเกี่ยวข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับผมก็จะอยู่ระยะพับพึงนะครับเพราะทำเป็นข้าวสารได้ด้วยนะครับข้าวสารก็จะเป็นเมล็ดสวยไม่หักไม่มีข้าวท่อนเยอะนะครับสำหรับถ้าเราไปทำเป็นเมล็ดพันธุ์ก็ตากให้มันแห้งนะครับผมเหลืองอลามนะครับผมเอาถึง คอรวงให้มันเหลืองถึงเมล็ดที่อยู่ตรงคอรวงนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับผมข้าวเหนียวเขี้ยวงู ก็ ทักเข้ามาครับตามช่องทางแฟนเพจช่องทาง LINE นะครับแล้วก็ช่องทาง ช่องทาง YouTube นะครับผม จองหรือจะโอนนะครับผม มาเลยนะครับผมบางคนก็จองเฉยๆนะครับแต่ไม่โอนก็ไม่ถือว่าจองนะครับเราจะให้อันดับที่จองแล้วก็ชำระ เงินเข้ามานะครับผมรอรับข้าวอย่างเดียวนะครับผม รอรับข้าวอย่างเดียวแล้วพาพี่น้องไปชม ข้าวเหนียวเขี้ยวงูใกล้ๆกันครับผม ไปเลยนี่ ล้มมานะครับผม ล้มสูงนะครับล้มต้นสูงล้มมาก็เป็นอย่างนี้ครับผม นี่เราดูครับผมนี่ เห็นไหมเขี้ยวงูเล็กๆนี่ใกล้เลยอ่ะ อันนี้คือข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับผม นี่ดูล้มพาดคันนาแต่เราตัดหญ้าบนคันนาแล้วมันก็จับไปเลย นี่เห็นไหมครับเห็นใกล้ๆไหมครับจะมีจุดสีดำๆนะครับผมนี่ครับผมนี่ติง เมล็ดเขียวก็มีจุดสีดำนะครับผม เมล็ดเล็ก นะครับผมเราอยากให้พี่น้องได้ รู้ลักษณะของพันธุ์ข้าวที่พี่น้องปลูกนะครับผมไม่ให้ใครมาบอกพี่น้องว่าเฮ้ยอันนี้มันคือข้าวเหนียวเขี้ยวงูทั้งที่มันไม่ถูกต้องนะครับผมข้าวเหนียวเขี้ยวงูเป็นข้าวนาปีนะครับผม การแตกกอปานกลาง ถึงดีนะครับผมข้อมูลของกรมการข้าวหรือ ข้อมูลของศูนย์วิจัยเมล็ดพันธุ์นะครับเขาให้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูอยู่ที่ไร่ละ350กิโลกรัมนะครับผม ถึง400นะครับหรือน้อยกว่า350กิโลกรัม จะเป็นข้อมูลที่ของกรมการข้าวที่เขาอ้างอิงไว้ นะครับเราปลูกในระบบอินทรีย์ เราก็ยังไม่ ได้ชั่งดูเนาะ1ไร่มันได้เท่าไหร่ ปีนี้จะลองชั่งดูครับจะทำลายสถิติครับผมจะทุบสถิติไปเลย1ไร่ให้ได้400กิโล ไม่ใช่1ไร่ต้อง ไร่ละตันโอ้โหไร่ละตันมันก็เกินไปเพราะเมล็ดมันเล็ก นะครับเมล็ดมันเรียวเล็กเป็นนางสาวไทยเลยนะครับผมผอม ลำต้นก็เล็กนะครับผมของข้าวเหนียวเขี้ยวงูลำต้นก็เล็ก เล็กไปด้วยนะครับผม ข้อมูลของศูนย์วิจัยเมล็ดพันธุ์นะครับผมถ้าเราไปซื้อเมล็ดพันธุ์ ข้อมูลก็จะประมาณนี้350อย่าไปคุยเวอร์นะครับว่าข้าวเหนียวเขี้ยวงูได้ไร่ละตัน มันเวอร์มันโอเวอร์ แบบ <laughs> แบบเกินไป นี่กำลังเหลืองนะครับผมกำลังเหลืองครับพึ่งยังไม่เหลืองเต็มที่นะครับเดี๋ยวถ้ามันเหลืองเต็มที่เดี๋ยวผมจะ มาอัดคลิปให้พี่น้องได้ชมใกล้ๆความสวยงามนะครับอันนี้ ก็มีล้มนะครับผมล้ม ล้มเนี่ย ล้มเท่าที่เห็นนะครับ อันที่ไม่อันที่เห็นนี่ คือไม่ล้มล้มข้างๆเนี่ยมันมีลมโชยเนี่ยก็รวงเข้า มันก็เริ่มมีน้ำหนักครับมันก็ล้ม การเก็บเกี่ยวไม่มีปัญหาครับเราใช้รถดำนา มันก็เป็นแถวใครแถวมัน นะครับการใช้รถดำนามันก็ มีผลต่อการทำเมล็ดพันธุ์ ซึ่งปนน้อยนะครับผม เมล็ดพันธุ์ปนน้อยเราก็เกี่ยวเป็นแถวตัดพันธุ์ปนง่ายนะครับผมการดูเมล็ดข้าวที่ปนก็ง่ายนะครับผม พาพี่น้อง มาชมข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับผม25 พฤศจิกายนเป็นต้นไปเราจะเก็บเกี่ยวนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจสั่งจองเข้ามา เราจะ จัด ส่งตาม คิวการจองอันดับต้นเป็นต้นไปนะครับผมไปหาอันดับที่จองท้ายที่สุดนะครับผม จองแล้วชำระเงินให้เรียบร้อยนะครับผมเราก็จะส่ง เราก็จะแจ้งว่าจะส่งสินค้าไปให้แล้วแล้วก็เลขพัสดุนะครับผมจัดส่งเคอรี่แล้วก็ แฟลชนะครับผมสองบริษัทนี้นะครับผม สะดวกอันไหนเราก็จะไปส่งอันนั้น บางทีเราเดินทางไม่สะดวกเราก็ส่งแฟลชบางทีเราเดินทาง ไปทางเคอรี่เราก็ไปส่งเคอรี่นะครับผม จองเข้ามานะครับผมเพราะว่า ท่านจะไปจองตอนก่อนลงนา มันไม่ทันหรอกครับ <laughs> คนอื่นเขาเอาไปหมดนะครับผม มีเพียง2ไร่เท่านั้นครับผมทั้งเป็นข้าวสารไว้บริโภคในครัวเรือนแล้วก็แบ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ให้พี่น้องได้เอาไปชิมนะครับผม พี่น้องอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ด้วยนะครับเรามีคลิปพันธุ์ข้าวมาโม้ให้พี่น้อง <laughs> ได้ฟังกันนะครับผมพูดเยอะก็หาว่าโม้นะครับมาดูรวงกัน นะครับผมดูรวงกันไป เยอะๆนะครับมีอีกสายพันธุ์อื่นๆอีกนะครับพี่น้องที่ยังไม่ได้เก็บนะครับจะเร่งเก็บ วิดีโอลง YouTube นะครับให้พี่น้องได้ติดตามชมสายพันธุ์อื่นๆถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าไม่ชอบก็กดไลค์นะครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ